วันนี้ครับผมมาหาเก็บบักเขียพี่น้อง เก็บบักเขียไปซุป นี่ครับ เขียเอาหัว คือเป็นแมงๆเนาะพี่น้องบัดนี้ วันนี้อาจจะซุปบ่ได้ครับพี่น้อง หาบักเขียไปซุปครับ นี่พี่น้อง บักเขียอยู่ในสวนบ่าวเป้นะครับพุ่นหลายหน่วยอยู่พี่น้อง กำลังไว สวัสดีครับพี่น้องปองฝ่ายสุขุสุขคนครับบ่าวเป้ลูกอีสานครับ มื้อนี้ครับสิมาซุปบักเขียให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้กินน้ำครับสูตรเด็ดสูตรพิเศษของบ่าวเป้ลูกอีสานครับก่อนอื่น ต้มน้ำให้เดือดครับ หลังจากต้มน้ำให้เดือดแล้วครับ เอาบักเขียลงไปครับ อืม เขือลงไป นะครับหลังจากบักเขือลงไปแล้วนะครับพี่น้อง อันที่สองเราก็สิเอาหัวหอมครับผม นี่ครับพี่น้องหัวหอมหัวใหญ่ๆนี่ครับ เอาลงไป สุดท้ายนะครับ บักพริกพี่น้อง พริกนี่ครับพริกอ่อนแน่แก่แน่อย่าให้มันเผ็ดเกินไปถ้าเผ็ดเกินไปมันสิบ่แซ่บนะครับ เอาลงไปเลยครับพี่น้อง แล้วก็ต้มให้มันเดือดเนี่ยครับพี่น้องเห็นบ่แป๊บเดียวเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ต้มน้ำเดือดๆแล้วเราจะเอาลงเนี่ยมันสิสุกไว มันสิถึงเนื้อของของบักเขือเนาะพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับพี่น้องมันสุกแล้วบ่าวเป้ก็สิเอาออกมาแล้วก็สิตำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วก็สูตรพิเศษเลยครับพี่น้องมื้อนี้สูตรพิเศษ original ครับแซ่บอีหลีสูตรดั้งเดิม ครับเดี๋ยวจั่งใดก็มาเบิ่งนำกันนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเบิ่งกันสุกไป โอ้สุกแล้วพี่น้องนี่สุกแล้วเดี๋ยวบ่าวเป้ก็สิปรุงหม้อเลยครับนี่ สุกแล้วครับ พี่น้องมันสุกแล้ว ตักออกมาพักไว้ก่อนเด้พี่น้องให้มันเย็นซะก่อนนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ หลังจากที่ มันเย็นแล้วพี่น้องบัดนี้เราก็สิตำแล้วครับนี่ก็มีเอ่อพริกครับผม หอม มะเขือ ก่อนอื่นเนาะพี่น้อง เราจะเอาอันนี้ลงก่อนครับตำพริก นี่ ตำโขลกพริกให้แหลกก่อนนะครับ ตำแห้งเด้อพี่น้องกระเด็นเข้าตาครับ อันนี้บ่าวเป้บ่ได้เน้นเผ็ดปานใดครับเพราะว่ามียายกินด้วยนะครับนี่ แต่เฮาฮ้อนจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันนั่น ต้มมันฮ้อนหม้อฮ้อนๆมันสุกนั่นไว้สุกไว นี่ครับผมหลังจากนั้นนะครับ นี่ครับ หอมที่เราต้มหัวหอมบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง หัวหอมบ้านเฮา นี่พี่น้องตำซ้ำนี่ครับพี่น้องแหลกเลยบ่แซ่บ มันบ่ได้คุย หลังจากนั้นครับ ใส่นี่ครับพี่น้อง น้ำปลา นิดหนึ่งจะใส่หลายใส่หลายก็เค็มมันบ่คือผงชูรส <laughs> น้ำปลาเสร็จแล้วนะครับ เพิ่มความนัวความนัว เพิ่มความนัวครับพี่น้อง เดี๋ยวผงนัว ผงชูรสครับ ผงชูรสเสร็จแล้ว นี่ครับ ปุ๊บ ข้าวคั่ว ตัดด้วย น้ำปลาร้านะครับพี่น้อง น้ำปลาร้านี่ครับจักน้อยแล้วก็ตำก้อนครับอันนี้คลุกเข้ากันบัดนี้ ตำเสร็จปุ๊บบัดนี้ จะเป็นอันนี้ครับพี่น้องนี่ มีสะระแหน่ครับพี่น้องเพิ่มความหอม เพิ่มความหอมนะพี่น้องนี่ครับ ปึ้ง ตำใส่กันเลยพี่น้องวันนี้ จะแซ่บบ่ เดี๋ยวว่าเป้ขอชิมกันเด้อ อืม แซ่บครับพี่น้อง นี่ครับซิมรอบเดียวจบพี่น้อง แซ่บ หลายครับพี่น้องเอ้ยสูตรบ่าวเป้ลูกอีสาน ฝากพี่ฝากน้องสุขุสุขคนนะครับเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวเป้ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเป้เป็นกำลังใจให้บ่าวเป้หน่อยเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ และสวัสดีนะครับ เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะครับ ซุปมะเขือโดยบ่าวเป้ลูกอีสานสูตร original นะครับพี่น้อง